สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C two Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวเซตรถเหล็กจากทาง Netflix นะ เป็นเซตของ City of Heaven and Hell Collection นะ จากภาพยนตร์ทาง Netflix ฝ่านรกเมืองเทวดา BangkokBreaking อ่ามาดูที่กล่องครับทุกคน กล่องจะเป็นกล่องค่อนข้างใหญ่ในตัวกล่องจะทำจากฟิวเจอร์บอร์ดนะ ไม่ใช่กล่องกระดาษดูค่อนข้างจะหนาคงทนทีเดียวนะ มีพลาสติกใสด้านหน้า ด้านข้างฝั่งนี้นะจะมีชื่อภาพยนตร์ฝ่านรกเมืองเทวดา ยี่สิบหก กันยาที่ Netflix เท่านั้นนะ ฝั่งนี้ก็นี่ฝ่านรกเมืองเทวดา ยี่สิบหก กันยายนที่ Netflix เท่านั้นนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทาง Netflix นะ แล้วก็จะเป็นเรื่องย่อนะทุกคนนี่มาแกะดูข้างในกันครับนะอย่างที่บอกว่าตัวกล่องจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะทุกคนค่อนข้างแข็งแรงทนทานทีเดียวนะ เปิดเข้ามานี่ก็จะมีโบรชัวร์รายละเอียดของตัวหนังตัวภาพยนตร์ทีเดียวนะนะเอาโหนะนี่ครับมีรายละเอียดของรถของแต่ละคันนะครับ ว่าจะเป็นรถตำรวจนะรถพยาบาลแล้วก็รถแท็กซี่นะครับนี่น่าสะสมทีเดียวนะอ่าถอดออกมาแล้วทุกคนนะ ตัวกล่องด้านในนะ ตัวฉากด้านในจะเป็นลักษณะเป็นกระดาษมันนะครับ กระดาษมันสวยทีเดียวนะทุกคนทำเป็นหลายชั้นนี่ครับโอ้โหชั้นนอกเข้าไป เจอชั้นในชั้นที่วางรถนะเราก็จะมีชั้นฉากหลังหนึ่ง หนึ่งรอบนะ ฉากหลังหนึ่ง layer สอง layer เข้าไปสาม layer แม่แล้วก็ฉากหลังสี่ layer แม่แล้วก็จุดจอดเนี่ยก็จะมี barrier barrier สองด้านนะจุดจอดรถแล้วมีรถอยู่สามคันครับ อย่างที่เราทราบกันนะแฟนๆมาเจเลตเห็นแล้วรู้เลยมารถเหล็กมาเจเลตชัดๆนะตอนนี้ส่วนของรถแท็กซี่สีชมพูมาให้ดูก่อนเอามาดูใต้ท้องรถนะมีรายละเอียดบอกนะนี่ครับ Made in Thailand Toyota Corolla Altis นะอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบเอ็ดนะเห็นแล้วรู้เลยนะว่าเป็นรถแบรนด์อะไร <laughs> นะครับนี่ครับด้านหน้ารถก็จะมีการลักษณะทำเหมือนเปื้อนๆนะทุกคนมีรอยขูดรอยขับฝ่าอะไรมานะครับนี่ครับไฟหน้าโอ้โหลักษณะเหมือนเป็นการ paint การลง decal นะนี่กระจกก็เหมือนโดนยิงนะตรงนี้เขียนว่าแท็กซี่มิเตอร์ด้านข้างนะมีการ paint น่าจะเป็นติด decal หรือเปล่าพี่กิตไม่แน่ใจนะมีลายไฟตรงนี้ตรงนี้เขียนว่าแท็กซี่ฝ่านรกเมืองเทวดานะนฟสองหกศูนย์เก้าแล้วก็จะเป็นเหมือนรอยกระสุนรอยกระสุนนะครับทุกคนนะเป็นลักษณะเหมือนการติด decal นะทุกคนนะนี่ครับแล้วก็มีการ paint เพิ่มนะครับด้านหลังนี่ด้านหลังรถก็จะมีชื่อหนังชื่อภาพยนตร์นะครับฝ่านรกเมืองเทวดานะครับนี่โอ้โหตรงนี้ก็นะป้ายทะเบียนก็จะเขียน Netflix <laughs> นะครับทุกคนแม่โคตรเท่ไปอีกแบบนะดูคันต่อมารถพยาบาลรถตู้ Toyota Hiace เห็นแล้วเราก็น่าจะรู้เลยนะแฟนนักสะสมของเรานะเราน่าจะรู้เลยว่าแบรนด์อะไรนะครับด้านหน้าอ่ะเขียนว่า Ambulance นะแล้วก็จะมีโลโก้อะไรสักอย่างไซเรนยังเหมือนเดิมนะทุกคนนะนี่ด้านข้างก็จะมีโลโก้นะครับนี่นะเป็นลายลวดลายที่เพิ่มมามีตัวอักษร N Netflix นะ Ambulance นะเป็นลักษณะ ลักษณะการติด decal แล้วทุกคนนะ ด้านหลังก็เหมือนกันมีชื่อหนังครับฝ่านรกเมืองเทวดาเนี่ยโตโยต้าไฮเอตรงนี้ก็ Netflix นะครับทุกคน นี่นะ <laughs> นะโคตรเท่โคตรเท่นะแล้วก็คันสุดท้ายรถตำรวจกองปราบแม่ นะเออรถตำรวจกองปราบก็คุณหน้าคุณตาแบรนด์เนี่ยนะนะก็จะคุณหน้าคุณตาโคโรล่าอัลติสนะด้านหน้าก็นี่ก็จะมีลายเหมือนชนอะไรมานะมีรอยกระสุนด้วยทุกคนนะครับนี่มีการ paint เพิ่มมีการติด decal นะครับนี่โอ้โห ไซเรนนะ นี่ paint decal เพิ่มนะครับด้านหลังก็มีชื่อหนังนะครับฝ่านรก เมืองเทวดาแม่โคตรเท่โคตรเท่แม่ใครที่เล่นรถเหล็กก็น่าจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันใครชอบลองไป หามาสะสมดูได้ครับทุกคนครับ ฝ่านรกเมืองเทวดามีให้ชมแล้วทาง Netflix วันนี้ครับทุกคนครับส่วนใครที่สนใจเซ็ตรถโมเดลเซตนี้นะทางเพจของ Netflix เขาก็จัดกิจกรรมแจกอยู่เดี๋ยวพี่กิตจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปร่วมสนุกกันได้ครับทุกคนครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ